ก็เพราะว่าเขากำลังโกรธอยู่แล้วเขาพูดอย่างนั้นเราจะไปถือสาทำไม ก็เพราะว่าเขาไม่มีสติเขาขาดสติเราจะไปถือสาทำไม เพราะเขานั้นขาดความยั้งคิดควบคุมตัวเองไม่ได้เขาพูดไปตามอำเภอใจพูดไปเรื่อยเราจะไปถือสาทำไม ก็เพราะว่าเราเห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้นมองกันให้ชัดว่าเขาเป็นแบบนั้น อย่าไปสนใจ เอาเวลาที่จะไปสนใจตรงนั้นไปถือสาหาความกับการที่เขาพูดไปเรื่อยพูดเรื่อยเปื่อยพูดใส่ความพูดใส่ร้ายพูดนินทา พูดส่อเสียดพูดอะไรก็ตามเอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็เพราะเรารู้ว่าเขาพูดไปเพราะความแค้นเพราะเขาพูดอยากจะให้เราเจ็บใจแต่ขออภัยเราไม่เป็นอะไรเพราะใจเราดี ก็ขออภัยไม่เป็นอะไรใจเรานั้นสนใจในเรื่องที่สำคัญกว่ามีอะไรที่น่าสนใจกว่าที่จะทำให้ใจเรานั้นดียิ่งขึ้นทำทุกอย่างให้ใจดียิ่งขึ้นนั่นแหละดี ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยใจ ใจของเราไม่ใช่ใจคนอื่นไม่ใช่ปากคนอื่นไม่ใช่คำพูดคนอื่น คำพูดคนอื่นไม่มีทิศทางที่จะมาทำให้เรานั้นเปลี่ยนทิศของความดีหรือการสร้างสาระสร้างประโยชน์ในชีวิตของเราอย่าให้คำพูดคนอื่นมาเปลี่ยนชีวิตเรา เปลี่ยนชีวิตของเราด้วยตัวของเราเองมันถูกต้องแล้วนะ ควบคุมทิศทางด้วยสติปัญญาของเรา มองให้เป็นเข้าใจให้เป็นใช้เวลาที่มีให้เป็นไม่ถือสาหาความกับคนที่เขาไม่มีสติหรือก็มีสติแต่เขาพูด แบบขาดสติพูดจะทำให้เรานั้นโมโหอย่าไปถือ นะมันหนัก มันไม่มีสาระมันไม่มีแก่นสาร ให้ชีวิตไปในทิศทางที่มันดีที่มันเจริญ ดีด้วยศีลอย่างที่บอกดีด้วยสมาธิก็อย่างที่บอกดีด้วยปัญญาก็อย่างที่บอก ก็ลงมือทำมันจะได้ดีทุกวันโดยเฉพาะการทำสมาธิ ทำให้เรานั้นได้มีความสงบใจความเย็นใจ แล้วก็มองให้เป็นว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญอะไรไม่ต้องไปถืออะไรไม่ต้องไปสนใจ สิ่งที่จะต้องสนใจคือทำใจเราให้ดีทำชีวิตให้ดีตรงนี้น่าสนใจสมาธิทำชีวิตให้เราดีขึ้นได้นะถ้าทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร